ก่อนไปรับชมนะครับผมขอฝากร้าน ddeedshop ด้วยนะ มีกด game pass รับฟาร์ม เอ เอฟ เค และสัตว์เลี้ยงสุดโหดสุดตึง ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย โอเคครับทุกคนในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาฟักไข่เจ้า Bug Egg เพื่อตามหาแมลงปอเนาะบอกได้เลยนะครับว่าผมนั้นมีดวงน้อยมากกับการฟักไข่นะครับการที่เราจะฟักเจ้า Bug Egg ได้เนี่ยเราจะต้องพึ่งโชคนะแต่ก่อนอื่นเลย การที่เราจะได้แมลงปอเนี่ยมันอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์เอ่ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่ถามว่ามันเยอะไหมส่วนตัวผมก็ก็เยอะอยู่เยอะกว่า ศูนย์จุดห้า ละกันนะอุ้ยไข่ลีแล้วกลับไปที่ส่วนเรากันต่อมาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเขาเรียกว่าอะไรนะฟักไข่ Bug Egg ก่อนเลยนี่ บี ยู จี เราต้องหาแมลงปอก่อนนะทุกคนเราถึงจะเพิ่มน้ำหนักได้แล้วเราก็จะใส่ buff JUMBO นะผมจำได้ว่าผมกำลังทำเจ้านี่อยู่นะร้านอันนี้นะที่เป็น Ascension นะครับก็คือการปลดล็อกพื้นที่วางไข่แป๊บนึงนะผมจะต้องใช้พริก ติด frozen เหรออาจจะช้าแป๊บนึงนะทุกคนแต่ว่าเราจะวางไข่ได้เยอะขึ้นแล้วเราก็จะเปิดได้ทีเดียวเนี่ยเยอะขึ้นนะเดี๋ยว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 อ่าโอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะทุกคนผมจะต้องใช้แมงมุมนะเพื่อเป็นการเร่งการเจริญเติบโตของพริกต้องรอนกยูงมันลด cooldown ให้แมงมุมนะป้าบแมงมุมก็จะ กางปีไอ้กางใยตรงนี้แล้วผมก็ปลูกตรงนี้เลยไงนี่แล้วก็รดน้ำช่วยมันไปอีกทีนึงปอบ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 นี่นี่นี่พริกออกมาแล้วอ่าพอพริกออกปุ๊บใช้สเปรย์ชิวไปตรงนี้แล้วก็สเปรย์อันนี้ทีนึงโอเคเราก็เก็บมาจากนั้นเราก็เอาสเปรย์เออไม่ใช่เอาพริกที่ติด frozen นะครับมาส่งปราบพอให้ทำการเอาเหรียญมาแลกนี่เลยรีบวางไข่เพิ่มได้ทั้งหมด สิบเอ็ดฟองแล้วโอเคถือว่าเป็นอะไรที่ดีเรามาเริ่มวางไข่ก่อนเลยนี่ป้าพอให้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็สิบเอ็ดสองวางไม่ได้แล้วนะครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับถ้าเรารอดีนานเหมือนเดิมเราจะต้องปล่อยแมงมุมปล่อยนกยูงนะครับคือตัวมันเยอะก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้อะไรบ้างนะนี่นี่นี่วางนกไปก่อนนกหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวเร็วก็ปลาหมึกแล้วกันเนาะเพราะว่าหมึกเอาหมึกมาก๊อปนี่อ่านี่คือเซตลด cooldown ที่คิดว่าเร็วที่สุดแล้วเดี๋ยวเราตัดกันไปทีตอนที่ไข่พร้อมฟักเลยนะครับทุกคนผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงไข่เราก็พร้อมฟักทุกใบแล้วนะเวอร์จัดนี่เป็นเซตแบบว่าไวกว่าแต่ก่อนเยอะนะครับดูดิไวจัดนะโอเคก็ไม่ต้องไปอวยมันเยอะเดี๋ยวเราเปลี่ยนไปเป็นเซตเซตทำไข่ใหญ่นะเดี๋ยวผมจะใช้อันนึงเป็นบรอนโตรนะบรอนโตรหรือว่าคอยาวของเรานั่นเองหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวสี่ตัวพอนะครับเพราะว่าสี่ตัวนี่มันก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับมาเดี๋ยวเราจะเริ่มเลยผมจะไม่ใช้แมวน้ำกับปลาคาร์ฟนะครับเพราะว่ามันมันสลับกันเยอะเกินนะครับมันขี้เกียจนะเอาแค่นี้พอปิด spoil แล้วด้วยใบที่หนึ่งถ้าใบนี้ออกมาเป็นแมลงปอเนี่ยคือแบบคลิปจะไปเร็วมากเลยนะ โอ้โหมดโอเคได้อยู่แล้วก็ใบที่สองปึ๊บ โหไอ้นี่ต้องขายทิ้งใบที่สามอยู่ไหนวะแล้วผมไปวางไว้ตรงไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ มด ใบที่เท่าไหร่ไม่รู้ใบที่ห้าปึ๊บ ใบที่หกเลยไม่ไม่ต้องไปดูมันหรอกออกมาเป็น โอ้โหตะกแตนเกือบจะได้เป็นแมงปอแล้วนะมันจะข้ามขั้นทำไมวะ อืบอุ้ย ผมไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้อ้าวแล้วกูเตรียมมาตั้งแปดสิบกว่าใบเจ็ดสิบกว่าใบแม่งออกแล้วเท่าไหร่เนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยและเกิดอยู่ที่ สองจุดศูนย์สอง กิโลเอาไงดีวะทุกคนคือคลิปมันจะจบไวมากเลยนะอ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเปิดให้หมดนี่เลยละกันเนาะแต่ว่าเราได้ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับนี่โอ้โหดวง ดวงเปิดได้มาในปอเนี่ยมันสุดยอดจริงๆปกติผมแทบจะเปิดไม่เคยได้เลยนะหนอนแล้วก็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 เออไปสุดท้าย ในรอบแรกเฮ้ โอ้โหหอยทากยักษ์ไม่เป็นไรนะครับต่อให้ผมได้เกลือเมื่อไหร่เดี๋ยวรออีเวนต์ตรงนั้นมาผมก็จะเอาไอสัตว์ที่เกลือพวกนี้นะครับมาให้สิงโกให้สิงโกให้สิงโตกินนะเหลือกี่นาทีเอ่ยสามนาทีเดี๋ยว สามนาทีเดี๋ยวผมวางไข่แล้วก็ทำฟักเลยละกันเนาะบักเอกเราสับวางเออวางก่อนก็ได้วะวางกระจุกกันเลยละกันเนาะโอเคแล้วก็เปลี่ยนเป็นเซตร cooldown เดี๋ยวดูซิว่าสามนาทีนี้ไข่จะพร้อมฟักหรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้ผมตัดรอบแรกไปเนี่ยรู้สึกว่ามันแป๊บเดียวเองนะทุกคนมาเดี๋ยวเราลองมาดูก่อนอื่นเลยเพื่อความเร็วที่เพิ่มสูงขึ้นผมจะยัดขนมให้ปลาหมึกหกสิบโลเพื่อให้มันกลายเป็นสิบห้าวิอย่างนี้นะปึ๊บ นี่ทำงานเลยถ้าก๊อปนกจะเป็นอะไรที่ดีแต่ถ้าไม่ก๊อปนกก็ไม่เป็นไรวูก๊อปนกด้วยไงโอ้โหเราลด cooldown ลด cooldown รัวๆโอ้โหโว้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 มันมันมันเร็วคือไม่ได้ลดเวลาเร็วแต่ว่านกอินทรีมันทำงานเร็วนะทุกคนดูดิแป๊บแป๊บมันมันบินแป๊บแป๊บมันบินโอ้โอ้โอ้ปิ้ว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 โอเคครับตอนนี้คือไข่มันก็ยังไม่พร้อมฟักนะครับดูเออดูดูดูแล้วก็เหลือห้าชั่วโมงนะครับแต่แป๊บเดียวแหละแต่แป๊บเดียวแต่ก็เลยเดี๋ยวเราจะมาเอาสัตว์ที่เกลือจากรอบที่แล้วเอามายัดใส่เจ้าเอ่อเอามาให้สิงโตกินนะคะดูซิว่าของรางวัลนั้นจะเป็นอะไรบ้างนะมาพอให้ได้เป็น safari seed pack แล้วก็เอาอันนี้ไปป้าพอให้เป็นเชดอ่ะหัวกากหนอนอีกตัวหนึ่งเป็นเชดอีกแกเอ้ยทำไมจะเอาแต่กล่องให้ไว้เนี่ยเอาตาแตนไปปึ๊บไข่เอาอันนี้อีกตัวหนึ่งกล่องเงี้ยได้เป็นเพชรชาดเพชรชาดอันนี้ผมมีแล้วมดเอ้ยมดห้ามมดต้องเก็บไว้ใช้แล้วก็อันนี้ได้กล่องหนอนอีกตัวหนึ่งปึ๊บได้เป็นกล่องเฮ้ยหมดจังวะหมดแล้ว นะครับทุกคน เกลือที่เปิดได้เมื่อกี้คือหมดแล้วแต่ได้ของโคตรกากเลยอ่ะอู้สิงโตโอ้โหแล้วผมจะต้องใส่อะไรเข้าไปถึงจะได้ของแรงๆครับเนี่ยแต่ช่างมันเถอะนะกิจกรรมนี้ไม่ค่อยน่าสนใจแต่ก็เดี๋ยวเลยเราได้ seed pack มาใช่ไหมไหนเราเปิดดิ safari seed pack ขอต้นนกยูงหน่อยต้นนกยูงต้นนกยูงมันไปใส่วะเอามาโผล่ในคลิปนี้เลยได้ไหมเว้ยจาวากล้วยมีแล้วผมมีหมดแล้วนะยกเว้นไอ้ต้นนกยูงเนี่ยเอามาให้หน่อยเถอะเอามาให้หน่อยเถอะโอ้เกลือไม่ไข่ของเราเป็นไงบ้างไข่เราเหลือสามชั่วโมงแล้วนะครับก็อีกแป๊บๆก็เดี๋ยวได้ฟักแล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวเราตัดมาตอนพร้อมฟักเลยแล้วกันนะโอเคครับทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเราจะต้องรีบฟักไข่ก่อนที่อีเวนต์ mega นี้มันจะไปนะครับเพราะว่าผมนั้นอยากจะเอาสัตว์ไปไปย่อยเป็นของรางวัลนะเหลืออีกสองนาทีทันหรือเปล่าผมจะเปิดแบบรัวๆเลยนะครับเอาเก็บไปก่อนแล้วก็เอาเก็บไปก่อน อ่า เดี๋ยวพอพร้อมฟักปุ๊บผมเปลี่ยนเป็นเซตบอลโตรแล้วผมเปิดเลยนะครับสิบเอ็ดลูกสิบเอ็ดฟองได้อะไรก็ช่างมันนะเร็ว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 ห้าสิบเจ็ดวิอีกตัวหนึ่งนก นกต้องต้องร้องอีกตัวหนึ่งร้องอีกรอบหนึ่ง ตัวไหนก็ได้ อีกตัวเดียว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  เฮ้ยหมึกก๊อปนกไหม หมึกก๊อปนกขอร้องเออนั่นแหละโอเคเราเปลี่ยนเลยนี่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 เหลือกี่นาทีไม่รู้โอ้ยเก็บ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 เปิดเลยไม่ต้องลุ้นว่าเป็นอะไรเดี๋ยวแมงปอมันก็ออกฮึบ ฮึบ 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 โอ้ติด เออไม่รู้มีแมงปอหรือเปล่าเปิดอย่างเดียว เปิดเปิดสิ เออเปิดอย่างเดียว ไม่สนใจใคร เปิดแบบไม่สนใจใครจากนั้นก็เอ้ยเหลือหนึ่งนาที หนึ่งนาที หนึ่งนาทีผมต้องเอาโอ้โหได้แต่อะไรวะเนี่ยโอ้โห แล้วไหนแมงปอครับเนี่ย เอ้ยเอ้ยสี่สิบเก้าวิโอเคได้อยู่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 เดี๋ยวผมจะขึ้นขึ้นซูมให้ดูนะครับว่าเราได้อะไรบ้างนะนี่นี่เอ้ยยกเว้นมดมดไม่ให้มดไม่ให้ไอ้แครอทมาได้ไงเนี่ยเอาตั๊กแตนไปกินเอาหอยทากไปกิน เอ้ยมดไม่ได้เอ้ยเหลืออะไรวะเอ้ยอย่าพึ่ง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 เอ้ยหอยทากเอาไปเอาไปอีกทีนึงหมดยังวะหมดยังวะหมดยังหมดยัง แมลงปอเออเอ้ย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 อันนี้มดไม่ได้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 เอ้ยอย่าบอกทั้งหมดแล้วผมว่าผมเอาเตอเกลือให้หมดแล้วใช่ไหมโอ้โหเหลือแต่มดหนึ่งสองสามสี่ห้าไม่เป็นไรมดมดผมต้องใช้ทุกคนเอาเป็นว่าเรานั้นได้แมลงปอมาแล้วกันเนาะสองกิโลนะครับมาเดี๋ยวผมนะจะทำการปั๊มน้ำหนักก่อนนะครับปั๊มน้ำหนักให้นกเอ่อให้ให้แมลงปอเรานะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวต่อจากนี้จะเป็นการปั๊มน้ำหนักให้แมลงปอตัวนี้นะครับให้มีน้ำหนักที่ประมาณสามสิบเก้าโลนะครับเพราะว่าผมจะใช้ช้างธรรมดานะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะตัดกลับมาที่ตอนที่แมงปอเรามีน้ำหนักประมาณสามสิบเก้าโลเลยละกันนะโอเคเราก็วางไปเลยในสวนนะครับแล้วจากนั้นเราก็จะใช้เซตฟาร์มเลเวลของเราก็คือเฟรนช์ฟรายเราเฟรนช์ฟรายเราเฟรนช์ฟรายเราอยู่นี่ไงหนึ่งตัวแล้วก็อีกสองตัวจากนั้นก็ใช้ดีโลดีโลลุงปุ๊บวางไปเลยหนึ่งตัวจากนั้นก็ใช้ช้างป้าเพราะให้นี่นะครับก็จะเป็นเซตทั้งหมดที่ผมได้เตรียมเอาไว้ก็จะมีแมงมุมหนึ่งตัว นกยูงสิบห้าวิหนึ่งตัวปลาหมึกหนึ่งตัวแต่ไม่ใช่สิบห้าวิแล้วก็แมลงปอที่เราจะทำน้ำหนักแล้วก็เฟรนเอ้ยเฟรนช์ฟรายสองตัวแล้วก็ดีโลลุงไข่หนึ่งตัวช้างหนึ่งตัวนะหลังจากนี้ก็คือจะต้องปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับแล้วก็มารอดูนะครับว่าแมงปอเราจะใหญ่แค่ไหนนะแล้วก็พอแมงปอเราสุดน้ำหนักที่สามสิบเก้าปุ๊บผมจะทำการซื้อเพชรชาด JUMBO อันนี้นะครับเพื่อเอามาใส่แมงปอนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราตัดกันมาทีเลยแล้วกันตอนที่แมงปอเรามีน้ำหนักสามสิบเก้าและเลเวลร้อยเลยนะ
Two thousand years later.
ตอนนี้นะครับแมลงปอทองของเราก็มีน้ำหนักอยู่ที่ สามสิบแป ดจุดเก้าสี่ แล้วนะ ซึ่งตัวมันแค่นี้เองคือถ้าผมทำโดยการใช้ช้างลุงอ่ะมันจะได้หกสิบกว่าโลซึ่งผมไม่มีนะครับทุนน้อยเกินแต่ผมว่าเท่านี้ก็ใหญ่พอๆกับ mega ที่ผมเคยไป trade นะคลิปคลิปนู้นแล้วนะทุกคนเห็นไหมนี่เลยทุกคนอันนี้คือเพชรชา JUMBO นะครับนี่เลยเพชรชา JUMBO ซึ่งมันมาขายเมื่อกี้เลยเป็นอะไรที่โชคดีมากเกือบต้องเติม Robux แล้วแล้วผมจะมาทำการยัดใส่เจ้าแมลงปอตัวนี้ดูซิว่ามันจะมีขนาดใหญ่แค่ไหนนะโอเคมาพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งโอ้โหใหญ่กว่า mega หรือเปล่าไม่รู้นะครับมันเอ้ยเดี๋ยวผมต้องลองถือว่ะมันก็ใหญ่อยู่นะทุกคนทำเป็นเล่นไปผมว่ามันก็พอๆกับ